สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Farm Together 2 สำหรับเกมนี้นะคะ Farm Together 2 ก็เป็น Farm Together เวอร์ชันที่ 2 ใช่ไหม2ออกมา ซึ่งเหมียวเคยเล่นอันแรกนะคะ แล้วก็ เฉยๆ เพราะว่า มันมีเกมในฟาร์มเยอะนะแล้วซึ่งเหมือนก็เคยเล่นเกมทำนองนี้มาเยอะนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยตอนแรกกะซื้อมา test ก่อนนะคะ ไปไปมาติดว่า เลยไม่ได้ถ่ายแต่แรกให้ดู <laughs> ติดเสร็จก็เลยให้ทุกคนดูนะคะนี่เป็นฟาร์มของเหมียวเอง ก็เพิ่งจะเริ่มเล่นได้1วันนะคะแต่ซื้อมา มีรถแล้วเดี๋ยวไปดูกัน ใน EP แรกว่า ในฟาร์มของจะทำอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เหมือนมีรถแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำตรงนี้นิดนึง ก็ค่อนข้างพอเข้าใจเกมแล้วนะคะ มันก็เลยติดไง สนุกไง ชิลดีนะทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็คือภารกิจของเหมียวคืออะไร ต้นแอปเปิล30 ต้นเดี๋ยวเหมียวต้องเคลียร์ต้นแอปเปิลก่อน เดี๋ยวก่อนไปเคลียร์ต้นแอปเปิลเหมียวปลูกผักกาดหอมทั้งหมด 40 นะคะ นี่คือผักกาดหอม ผักกาดหอมแค่10 นาทีแป๊บเดียวก็ขึ้นละ ปลูกปุ๊บก็รดน้ำเลย เรามีรถ อันนี้ <laughs> เขาเรียกรถอะไรอ่ะ แทรกเตอร์หรืออะไรสักอย่าง นะคะ ชิลมากแล้วสบายมาก แรกๆอาจจะแบบว่าค่อยๆสร้างทำ quest ไปนะคะ อาจจะต้องรถเอง ตอนนี้มีรถแล้วแบบ โอ้โห อย่าง 40 9 9 4 36 หนึ่งเก็บอันนี้แปลงหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวปลูกผักกาดหอมก่อน เหมียวทำให้มันพอดีกับล็อกที่สามารถรถทำได้นะคะ ก็คือ 9 จะได้แบบ ไม่ยากจนเกินไปมาปลูกผักกาดหอมหมดเลย เนี่ยพอดีน้ำมันหมดหนูไปเก็บน้ำมันก่อนแป๊บ เดี๋ยวมีตังค์จะทำถังน้ำมันไว้นะ โอเค มาปลูกผักกาดหอมไว้ผักกาดหอม10 นาทีเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว ปลูกเสร็จรดน้ำไป1รอบนะคะ โอเคเอารถออก เดี๋ยวไปดูต้นแอปเปิลสักครู่ อาจจะต้องทำสวนแอปเปิลอย่างจริงจัง อันนี้เป็น เลมอนปะ ใช่ปะ เออ ใช่ เลมอน นะฮะ เดี๋ยวเก็บแอปเปิลแป๊บ อันนี้ภาพในมุมอีกแบบนึงนะ มันก็จะดูน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ เวลาเก็บต้นไม้ก็ใช้ภาพนี้ก็ชิลดี แต่เวลาขี่รถไถต้องบอกว่าแทรกเตอร์รถไถว่ะ แทรกเตอร์ก็ต้องเป็นมุมนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูตรง วนโอเค รดน้ำทีเดียว คือทุกอย่างเหมือนจะทำไว้เป็นแบบบล็อกๆอย่างนี้หมดเลย หลักเหมียวนะ ง่ายดิ level up ไอตัวเนี้ยมันไม่ได้ฤดูนี้นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีว่าจะปลูกอะไร มันเป็นหมวดหมู่แหละ เวลาไปยืนอยู่หน้าร้านอะหน้าแผงของเรา หนูอยากปลูก แตงกวาดีกว่า แตงกวายังไม่ไปไหนเลย จะได้ balance กันนะคะ มันจะคลิกทั้งหมด3 step นะ นี่ เกมนี้เล่นไปยาวๆเลยนะ <laughs> อย่างชอบ ชิลดีอะทำงานไปด้วยก็กดเกมไปด้วย เดี๋ยวมีคอม2เครื่องนะคะ ก็สามารถทำไรได้ด้วย เอ้ย ทำไรได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ทำงานได้ด้วย ประชุมอีกเครื่องหนึ่งไป อย่างน้อยได้ผลผลิตมาขาย ก็อันนี้เหมือนเปิดให้ทุกคนเพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นได้แต่เป็นแบบคนเดียวออนไลน์นะคะ แต่ก็ไม่น่าจะมีใครแต่ลองเปิดเผื่อไว้ เฮ้ยไก่เลเวล8แล้ว ไอ้ส่วนนี้เหมียวเพิ่งซื้อที่มาเพิ่มนะคะ ขยาย อันนี้สามารถใช้รถได้ด้วย แล้วเราก็ขยายต่อ เดี๋ยวไปเก็บต้นนี้ ไม่น่าจะครบ40ป่ะ เดี๋ยวหนูต้องจัดระเบียบต้นแอปเปิลใหม่ก่อน เดี๋ยวไป เพลินๆเนาะเอ้ยชีวิตจริงจะดีมากเลยเดินเก็บผลไม้ได้ตังค์ ชิลจัง นะมันไม่ค่อยมีความพอเพียงอ่ะใครๆก็อยากมีเงินเยอะๆมีเงินทำทุกอย่างได้นะจ๊ะ มันก็ไม่ทุกอย่างแต่มันก็ง่าย เดี๋ยวจะย้ายแอปเปิลตรงนี้ให้หมดเลย มันเก็บทีละ30แบบมันค่อนข้างใช้เยอะ แอปเปิลเลเวล9แล้ว อุ้ย นี่ไง เดี๋ยว ลบทิ้งไปเลยให้มันไม่เสียดาย ไม่ชอบให้มันขวางหูขวางตา เดี๋ยวย้ายอีต้นพวกนั้นมาอยู่ตรงนี้ก่อน อีฉันไม่เคยนอนหลับเลยนะคะแต่ทำฟาร์มอีฉันทำงานตลอดเลยฮะ <laughs> จริง คือมีอะไรให้ทำทั้งวันเลยนะดีนะเกมไม่ต้องหิวไม่ต้องทำอะไรเลยชิลจัง เหมือนชีวิตจริงไม่ต้องกินไม่ต้องทำอะไร ไปฮะเดี๋ยวยาต้นแอปเปิลก่อนอุ้ยกดผิดนะฮะแป๊บนึงนะ มันจะได้เดินเก็บทีเดียวไงเวลามี quest หรือว่าจะใช้เงินมันจะได้ไม่ต้องอยู่เป็นฝั่งๆไป ไอ้ตกแต่งก็ส่วนตกแต่งเนาะ เดินวนรอบนึงมันก็จะมีอะไรให้ทำเยอะแยะ อันนี้ค่ะอีกเท่าไหร่ อีก5ต้นดีหนูปลูกไว้เลยดีกว่านะคะ น้องเราปลูกไว้เลยดีกว่า มีเงิน 17,000 แล้วอะเงินเยอะจังวะ ตั้งเป้ามีเงินสักล้านหนึ่ง5ป่ะ โอเค แซมแซมกับเลมอนไหม เราคนแยกว่ะ อันนี้เคยคุณขอดูก่อนมีอะไรเพิ่มอุ้ยปลาปักเป้า เราแยกฟาร์มอุ้ย ให้รายได้อ๋อโอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวขอเดินวนรอบนึงแล้วเดี๋ยวไปที่จุดตรงนั้นไม่งั้นฝั่งนี้มันก็จะไม่ได้ทำการทำอะไรนะ นั่นเอาอีกแล้วหนูกดผิด <laughs> sorry sorry ก็ลง เดี๋ยวตรงนี้จะย้ายนะมัน รถมันขวางไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยย้าย ทีเดียว จัดระเบียบทีเดียว ตรงนี้ไม่ควรจะมีแปลงอะไรเลย สร้างบ้านไม่ได้แบบไม่สามารถวางสิ่งก่อสร้างได้ บ้านมันให้วางตรงไหนหรือ พื้นที่ว่างไม่เพียงพอเดี๋ยว เดี๋ยวเอาตรงนี้ทิ้งก่อนเดี๋ยวเราเอาบ้านมาวางนี้ได้ปะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน อ้าว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> ก็จะงงๆหน่อยนะตอนแรกอันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าวนี่ไง ทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นนะ มันคืออะไรอ่ะ พื้นที่ตรงนี้มันคืออะไร บ้านนะคะ เนี่ยอันนี้ เอ๊ะมันคืออะไร ถ้าเราย้ายบ้านมาตรงนี้มันจะเป็นอะไรไหม เนี่ย เขาบอกว่าไม่สามารถสร้างได้อะ อันนี้ใครรู้ช่วยตอบหน่อยด้ะ ไม่รู้อะ เอาอีกแล้ว กดผิด จะจำไง อ้าว เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้อผิดพลาด คิวกดอันนี้ ได้ไหมเอ่ย ชิว ละ เห็นมันกระโดดไปได้ก็ติดเหมือนจะเข้าไปกระโดด เฮ้ยเราจะอะไรนะต้องการ เดี๋ยวแป๊บนึง ข้าวโพดไม่มี ไก่จะตายเนี่ยเดี๋ยวรู้ละรู้ละรู้ละ ชอบกดผิดเดี๋ยวเราจะปลูกข้าวโพดไว้ตรงบริเวณนี้อ่ะ ก็คืออันนี้สำหรับ ไก่ เรียบร้อยก็ต้องรอ เอ้ากดผิด ไปดู ต้องทำบล็อกให้แบบสำหรับคนอย่างอีฉันแล้วไม่เคยตรงเลย เก็บผักกาดหอมก่อน quest ผ่านละเหลือต้นแอปเปิลนะคะยังไม่ครบ อีก5ต้นอันนี้เดี๋ยวเหมียวรอ quest นะเหมือนจะยังไม่ปลูกนะคะไปเก็บต้นแอปเปิลก่อน มาละต้นแอปเปิลมาแล้ว แอปเปิลมาแล้ว <laughs> อีก3ต้นครบไหมวะ ครบแล้ว เราจะได้อุ้ยแล้วเลมอนดิฉันปลูกแค่4ต้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่เหมือนจะไปปลูกเลมอนตรงนู้นนะ รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันขวางอะ ไปปลูกตรงนู้นเนี่ย ตรงนี้จะเอาไว้แค่แบบว่า ประดับเฉยๆก็เป็นตัวอย่างว่าเอ้ยฟาร์มฉันมีอะไรบ้างนี่ เงินมีเยอะแล้วเดี๋ยวเหมือนไปทำสวนเลมอนตรงนู้น มีกล้วยด้วย อุ๊ยกล้วยได้70นะเฮ้ย มันค่อนข้างแพงอยู่ต้นนึง เอาดิ ไม่เป็นระเบียบเลยอะ เดี๋ยวปลูกเลมอนกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เลมอนปลูกตรงนี้ มันต้น150ใช่ปะ หัวบีท30มันฝรั่งเท่าไหร่40โหเยอะจังอะ เดี๋ยวขอปลูกเลมอนให้เสร็จก่อน เอาสัก10ต้นนะเกินยัง เกินยัง มันไม่น่าจะให้เราทำอะไรเยอะหรอก โอเคเดี๋ยวเราไปปลูก เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ปลูกกล้วยต้นละ650อะเธอดูดิ คือถ้าเก็บครั้งหนึ่งก็ให้มันได้สัก10ต้นนะ ดูมันใช้เงินเยอะมากเลย เงินหายหวบ แต่เก็บทีมันได้ที700ไง เออ เดี๋ยวไป ทำแปลงไอ้นี่ก่อน หัวบีดกับมันฝรั่ง เหมือนอันนี้เหมียวปลูกไว้อยู่แล้วนะมันฝรั่งใช่ปะ หัวบีด อาหารของเจ้าไก่ เจ้าหมู เดี๋ยวไปดูมั้ง นี่ quest ของเราก็คือหัวบีด นี่อันนี้ หนึ่ง ให้น้ำมันหมดนะ เติมน้ำมันก่อนเรามีสำรองจ้ะ9 2 18รอบหนึ่งมันจะได้9เราก็นับไป9 6 54นี่ล้นล้นล้น เอาดิ เรียบร้อย นี่เรียบร้อย แค่นี้ก็รอฮะเดี๋ยวจะไปเคลียร์เรื่องบ้านก่อน เดี๋ยวขอช้อนปลา เก็บเกี่ยวปลามีปลามาใหม่ใช่ปะคะ ปลาปักเป้าอ่ะ มันเลี้ยงร่วมกันได้ไหมอ่ะ น่าจะได้ เอ้ย เราก็เพิ่มอ่ะมันก็ว่ายไปหาฉันเอง เดี๋ยวจะเหมือนจะล้อมจนกว่ามันจะเสร็จนะคะ พอละ เอาปลาไปขาย อุ้ยมันฝรั่งได้แล้วฮะ ไม่ใช่ เธอ มันคือจริงกว่า มันไม่ใช่มันฝรั่ง ไข่วะอ๋อเออฉันลืม อากา เนี่ยถ้าเราไม่มีรถมันก็จะเป็นแท็กซี่แหละ ดูไว้40 9 4 32 9 5 45 4เดี๋ยวร้อนมันแป๊บนึงฮะปลูกไม่ไหววะ เนี่ยมันเนี่ยถ้าเราไม่มีรถมันก็จะอย่างเงี้ยแหละ สภาพ เดี๋ยวเก็บเนื้อหมูแป๊บ อันนี้ ได้แหละ คือเกมมันย้อนแย้งปะ เก็บเกี่ยวหมูได้เห็ดวะ อะไรวะ อ่ะ เดี๋ยวหนูวิ่งไปดูตรงนู้นก่อนนะ น้ำมันมาละน้ำมันมาละ อ่ะวี ไม่คือเราจะไปปลูกอันนี้ อันนี้หัวบีทรูทใช่ปะ เราจะไปเพิ่มหัวมันนะคะ ตรงนี้ โอเค ร้อน น้ำมันพอปะวะ อันนี้ก็จะเป็น45 95 45เดี๋ยวเราน้ำมันเพิ่มหน่อยมันต้องมานั่งทำเอง โอเคแค่นี้พอ เดี๋ยวไปดูก่อน แค่นี้เราก็รอเดี๋ยวเราไปเคลียร์เรื่องสร้างบ้านก่อน ไป